ก็โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมปิดด้วยแพนด้านะผมเอามาดักนาคอสเลยนะครับนะทีมผมก็กดเอรันดอร์นะ ก็หวังว่าจะเล่นกับนาคอสได้นะครับทีมเขาก็ มีตัวโกงอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับก็แรดถึงมันจะไม่ใช่ตัว meta นะแต่ว่ามันผมเห็นคนก็เล่นเยอะนะส่วนฟินิกนี้แบบ ทุกคนดูนะครับทีมเขามันมีแค่เล่น2ตัวนะอันนี้คือไม่ออฟฟินิกมา off กับผมนะครับนะ มันกลัวจัดเลยนะครับไอคีป๊อตนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ก็โอเคเข้าเรียนมานะครับบอกเลยว่าผมโดนยับยับอยู่แล้วนะครับผมเป็น แพนด้านะผมสู้ carry ไม่ได้แล้วนะครับ เอาฮายาหรือฟินิกมา off นี้แบบมันโกงมากนะครับบอกเลย ดู ผมก็แบบเขาอยากได้อะไรผมก็ให้ไปก่อนนะครับตอนเกมนะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเกมตามนะครับนะ ตามยับยับบอกเลยว่าแบบยับมากนะ ทุกคนดูอันนี้เอ็นดอร์ไปเวียนครับเสียนะนี่ เพื่อนเข้าไปไม่ได้นะ อันนี้เพื่อนพยายามดูอยู่ผมก็พยายามจะแบบ จะเอานาคอสคืนให้ครับ ไม่ไหวครับแต่ว่าได้แลนมานะ นี่เฟนิกซ์บ้านไม่มี buff หรอ นาคอสก็เก็บมาได้นะ skin สวยดีนะครับพี่ดูว่า โอเคผมก็แบบทำอะไรไม่ได้นะครับ เราเป็นแพนด้าเนาะ มีเหยียบถึงจะโกงนะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวถนัดผมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่ทีมเรียกป่านะ อันนี้ผมตัดสินใจเรียนนะเพราะว่าผมมีเหยียบแต่ว่าฟินิกแรงมากนะครับ พลาดจัด โอเคช็อตนี้ไม่งั้นผมโดนฟินิกเอาอีกละ ตัวมันได้เปรียบกว่านะครับเงินมันเท่ากันไงเงินมันนำผมเลยเนี่ยเงินนำผมนะเวลเยอะกว่าหนึ่งเวลด้วย โอ้โหโดนไป2นะครับทีมโคตรเสียนะครับ off ก็แพ้นะครับ ถ้าผมรู้ว่ามันฟินิกมานะ มาจังหวะนี้ต้องมาแล้ววะ ผมโดดไปนะไม่ นาคอสหลบได้ครับ ฟินิกยิงรัวๆผมโดนนาคอสไล่นะครับ เงินนำขนาดนี้มันต้องไล่อยู่แล้วครับโดนครับ อย่างนี้ผมโดนมาหนักๆกันนะ ผมต้องเปิดร่างทองแก้เกมละก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแก้เกมเลยแล้วกันนะครับนะ อันนี้ผมถือว่าเป็นเกมตามได้ไหมครับดู เอา ยับไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้เกมกันนะครับฟินิก เงินทุกโคตรโดดนะครับดู โอเคตัวผมสู้นาคอสได้นะครับถ้าได้เปิดก่อนนะอันนี้เป็น ที่เรียกง่ายๆนะครับมันก็เก่งนะครับแต่มันไม่เปิดนะ อันนี้ผมอยากได้นะครับผมต้องเอาครับผมต้องเอานะ พยายามวิ่งมาครับ ถ้าเอลสูเขาแบบไม่กลับนี้ผมเข้าสุดนะ เห็นยิงโอเคโอเค ผมออกเป็นกรอบมาแล้วกันนะครับแก้เกมนะอันนี้03นะครับ ปกติถ้าผมกดนี่ ถ้าผมกดนี่แบบทีมโวยวายแล้วออฟแพ้ออฟแพ้นะครับเดี๋ยวพี่แก้เกมให้ดูด้วยกันนะครับตานี้นะ ไม่เจอฟินิกส์นะครับเล่นยากนะครับ ทีมบอกคองหน่อยครับทีมมันตีอยู่นะ น่าจะตายแหละผมดันกลางเลยนะครับ โอเคโดนเอลสูยิงมานะครับ เดินดอเก็บมังกรให้นะครับ จังหวะนี้ แรดมาผม save เพื่อนได้หนึ่งทีครับนันตยะ เมื่อกี้เหมือนมีคนทำบนนะผมต้อง มาบนนะครับ ผมก็พยายามเช็คเงินนะครับเงินโคตรนำนะ เงินผม 5,000 เงินเขา 7,000 นะครับกระลอกนะ ML นะครับ ML นี่ เล่นง่ายจัดนะครับ แต่ว่า เราต้องแบบ มัน RV มันก็ไม่ได้แพ้ร้อยนะครับถ้า shutdown ได้นะ ผมก็พยายามดูอยู่นะอันนี้ฮายามานะครับ ตัวตีแมวครับไอแมว มาดิ เอาให้หมดนะครับ เราได้ไอแมวมานะครับ นาคอสได้เมดเข้าไป แลกกันไปครับผมต้องรีนะ ผมจะเล่นเป็นเกาะด้วยนะครับผมจะเอาไว้งัดกับนาคอสนะครับถ้าไม่เล่นเกาะ คือถ้าเราโดนนาคอสเปิดประมาณช็อป2 ทีน่าจะตายนะครับ ผมเล่นมาบ่อยครับ ต้องเล่นเกาะด้วยนะ โอเคใจเย็นนะครับ นี่นาคอสนะผมโผล่นะเมื่อกี้ผมโผล่ แต่เรามีของแค่ ชิ้นสองชิ้นนะเรายังถือครับอันนี้แรดมันเอานะครับผมโดนเอลซูด้วย ดูครับทีมมันเล่นอย่างดีครับ โอเค เราก็แบบการมันไปเรื่อยนะครับ 1-4 กันนะทุกคนมาเกมตามเลยนะครับ เอลซูก็ยิงไปครับยิงเอานะครับ แก้หนักๆนะครับดูป้อมเขาเหลือเต็มเลยนะครับผมจะหมดแล้วนะป้อม อันนี้ผมก็แยกมาหาเงินนะแต่ว่า แรดพัดตายว่ะ สวยนะ โอเคฟินิกโคตรโลครับ มีฮิลนะครับ นาคอส นี่ผมเอาสุด เดี๋ยวสุดตายสวยครับ จังหวะนี้ต้องไล่นะครับ ผมต้องดูฟินิกซ์ ulti ไหม ผมมี flicker ulti นะ โอเค น้องใจเย็นนะครับใจเย็นอันนี้เป็นช็อตแก้นะ อันนี้แก้ได้แล้วครับ อันนี้ผมต้องเอานะครับ สวยครับ มาเลยนะช็อตนี้สวยไหม โอเคเรามีตีมี่นะครับมีสิทธิ์จบได้เลยนะ ช็อตนี้ เราก็เข้าทำป้อมนะแต่เอรันดอร์เหมือนจะไปเอาของนะครับผมกดรวมนะ โอเคได้แรดมานะครับ ที่เหมือนจะถอยนะครับผมก็ต้องถอยนะครับนาคอสช็อปเดียวหายเลยนะเห็นไหม หายานะ แต่เอ็นดอก็ทำดีนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้แหละครับว่าจบไม่ได้นะ การเอาคองนี้มันจะทำให้เราเกมบุกนะครับผมก็มีไกอานะ นี่ก็กลับเลยครับ นันตยะ ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าเซฟเพื่อนไปทันนะ ตอนนี้อยู่ในช่วง ยังไม่ถึงขั้นพีคนะแต่ก็แบบดึงเกมกลับมาได้นะครับไม่ได้รับขนาดนั้นนะ ผมต้องเอานาคอนให้สุดนะครับ ตัวผมมันเป็นตัวชนะนาคอสแบบโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ โอเค ต้องออกถือเลยนะถ้าออกบางนี่แพ้นาคอสเลยครับตัวนี้ มา แล้วก็พยายาม เดินนะครับ เช็คแมปนาคอสไม่มีนะ เอนดอสดันล่างนะครับ ผมจะเอาไอแมวนะครับไอแมว ต้นเกมทำผมนะ โอ้โหวิ่งครับวิ่ง ผมนี่แบบแค้นฝังใจนะ โอเคที่ผมลาดบับแดงมาได้นะครับ ทีมจอดาร์กนะอันนี้15 นาทีแล้วครับใครได้ดาร์กนี่ถือแบบ เป็นตัวการันตีชัยชนะเลยนะครับ ต้องโซนไว้นะครับ บอกเลย ผมเข้าไอ้แมวนะไอ้แมว ไอ้แมว โอ้โห มันก็จะรักเพื่อนเกิน โอเค เราพยายามอย่าเสียนะครับถ้าผมเป็นป่าผมไม่เข้านะ อันนี้คือทีมผมพลาดนะครับเสียนะ ผมบอกเลยถ้าเป็นป่านะครับช็อตนี้คุณไม่ควรที่จะเข้ามาใน dark นะคุณควรจะอยู่รอบๆนะครับรอกดสมัยรัดนะ เพราะว่ารัดมีค่าเท่ากันครับอันนี้มีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะ ผมต้องออกมานะครับ เขาจะฮิวผมอันนี้ โอเคมันต้องมีตัวฮิวผมแล้วล่ะนี่ เกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับ เสียก๊อตไง
การเอาชีวิตนั้นง่าย
โอเค
เราชนะได้นะ
ฮายา ฮายาผมไปดักเขานะครับไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหม
ป้อมในของเรา
ตายนะครับตายฟรีเลยนะครับอันนี้ ฮายาตายฟรีนะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โอเค ก็ คือ อันนี้ก็หนักใจนะครับ3ตัวกันบ้านนะ ในใจผมคือไปนะว่าแพ้นะ ผมก็ กิ้งขู่เขาเฉยๆนะครับไม่เขาเข้ามานะ โอ้โหอันนี้เสียไปอีกหนึ่งครับ นาคอสมาครับผมตัดสินใจส่วนเลยนะ นาคอสรอดครับ แต่ทีนเอาต่อนะ นาคอสเขารู้อยู่แล้วครับว่าเขาสู้ผมไม่ได้เขาจึงถอยไปนะ แต่เขาลืมนะครับว่าเขามีบัฟก่อนนะ โอเคเสียไปนะ การบ้านยังตึงนะครับ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
อันนี้ผมกดอันตีไม่ติดนะครับเมื่อกี้มันไม่ติดมือนะ เสียป้อมนะครับ ต้องรีครับต้องรี หนักนะครับตอนนี้ แมงกาเข้า2ตัวนะ คือทีมเขามีเยอะกว่าเขามีมาขึ้นนะครับ เอลโซซูมอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนนะครับเดี๋ยวก็โดน อันนี้ผมต้องรีนะครับ โอเคแวนการ์ดหมดแล้วนะ
เราชนะได้นะ
มาเคลียร์ก่อน
ล้มลงไปซะ
ผมเอาตีเคลียร์เลยนะครับ
เราชนะได้นะ
ต้องรีไหมให้เพื่อนเคลียร์ไปครับ ตอนนี้ผมใจเย็นมากนะ ผมพยายามเช็คเงินตลอดครับว่ามีเกาะเกิดไหม อันนี้ผมจะได้เกาะเกิดแล้วนะครับ ผมต้องแบบชิงจังหวะ ตีมี่เล่น ดีนะครับผมถอย จะสอยกูไอ้สัตว์เอ้ย มา โอเคผมได้ก็เกิดแล้วนะ ชิวๆไปครับ เงินยังไม่พอสับนะครับใจเย็นก่อนครับ อันนี้ผมเตรียมเซตไว้ด้วยนะ ผมจะสับแค่เคียวพอนะครับ นะ อูนาคอสโลครับ ผมต้องเคลียร์กลางก่อนนะ ใครอยากเล่นไปครับ โอเค อูอยู่สองน่าจะฟิกโดดแต่ว่าคีบมันเข้านะครับ เสียอีกละ ไล่นาคอสไปครับฟินิกกิ้งนะเมื่อกี้เห็นในแมปเล็กๆนะ แต่ว่าน่าจะมาแหละ
เราชนะได้
รีครับรีนิดเดียวก็รีครับ หลักเดียวของเราครับป้อมนี้ ก็ใจเย็นนะครับ ผมพยายามดูอยู่นะเขาพยายามจะเอาป้อมนะครับ จังหวะนี้ผมเข้าเลยนะ ผมต้องเอาตัวหนึ่งอะ นี้สับเคียวก่อนครับ แต่ว่าที่ผมตามสวยนะ โอเคเคียวผมเด้งนะเมื่อกี้เอลซูยิงผมแรงมาก ผมยืนหลบนะครับ โอเค ตีมีชุบนะครับ จังหวะนี้ต้องดาแล้วนะครับ ผมต้องรีนะแต่ว่าตีมี่ตายนะครับตีมี่เขาใจร้อนไปนิดนะครับ โดนแรดดักนะ เขาชุบไปแล้วด้วยครับ ผมต้องรีใหม่นะ คืออย่าใจร้อนนะครับตีมี่ผมเห็นใจร้อนสองรอบแล้วนะ
โจมตีเอเลนดอร์
มา
ระวัง Dark Slayer ให้
ต้อง God เท่านั้นครับ ผมต้องแบบกดบอกเลยนะรวมกลุ่มรวมกลุ่มเลยครับ นี่ทีมเรานะครับผมต้องออกมาช่วยนะ นี่ครับตามจริงหลายๆคนคงอาจจะเดินไปจบนะแต่ว่าเอา God ชัวร์ก่อนนะครับซีซั่นนี้ โอเคเขาจบเขาเอาแล้วเขาจบไม่ได้เราต้องเอานะครับ ผมยืนแทงให้เลยนะ
โจมตี Abyssal Dragon
นี่รอบนี้จะไม่พลาดครับ ผมเข้าเลยนะครับให้ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมแรงนะผมเอาสายฟ้ามาช็อตนะ โอเค นี่ต้องรีใหม่นะครับ ตั้งใหม่เลย เราต้องได้บุกแล้วครับ เอลสูเดินมารอบตาเราใจมานะครับ อันนี้คือปกติเอลดอร์มันจะตายใช่ไหมครับมันมีก๊อตนะครับมันสู้ได้ แล้วก็แลกกันไปครับ ผมมองว่าไม่คุ้มนะไม่คุ้มจริงๆครับ
เราชนะได้นะ
เพราะว่ามัน1แลก1อ่ะ เพราะว่าเอ็นดอร์มี buff ไง เข้าเลยนะครับ ผมตี buff ไปก่อน ผมมีเคียวครับ นี้ผมพยายามใจเย็นนะทีมเรามีเยอะกว่า โอเควิ่งไปขู่นิดนึง ผมก็กด warp ไปโอเคแก้ได้สำเร็จนะครับตอนนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับค่อนข้างเหนื่อยครับตอนนี้ โอเค ต้องมาดูอันดับนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ
Enjoy the climb, enjoy the grind, You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, don't just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, You can make it happen, you just gotta take some action.